นักช็อปออนไลน์เนี่ยต้องระวังกันให้ดีๆเลยนะครับสำหรับมิจฉาชีพในคราบของแม่ค้าออนไลน์ ล่าสุดเนี่ยนักร้องเพลงลูกทุ่งหมอลำฮาย ชุติมาถึงกับกุมขมับเลยไม่ได้สั่งกระเป๋าแบรนด์เนมทางออนไลน์แต่กลับได้กระดาษทิชชู่มาแทนเจ้าตัวเผยว่าได้เข้าแจ้งความเมื่อวันที่ 4 มิถุนายนที่ผ่านมาที่สถานีตำรวจนครบาลหัวหมากในคดีฉ้อโกงเบื้องต้นก็มีชื่อบัญชีพร้อมเพย์ที่โอนเงินไปให้ตอนนี้รอเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจสอบอีกครั้งนอกจากนี้เจ้าตัวยังฝากเตือนสำหรับคนที่ชอบซื้อของออนไลน์อยากให้ตรวจเช็คให้แน่ใจก่อนกดสั่งซื้อเพื่อความปลอดภัยครับ
สั่งซื้อกระเป๋าออนไลน์นะคะ ผ่านกลุ่มซื้อขายกระเป๋าแบรนด์เนมค่ะ แล้วก็แบบในกลุ่มนั้นนะมันจะมีแบบคนพวกแม่ค้าอะไรเงี้ยมากหน้าหลายตาค่ะ
ค่ะ อืม
ซึ่งเราก็ไม่สามารถสแกนได้เลยว่าเอ้ยคนไหนเป็นแม่ค้าจริง คนไหนโกงอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
หนูก็เจอแบบกระเป๋าใบนึงแบบถูกใจแบบตามหาอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วมันเป็นมือสองราคาก็แบบพอจับต้องได้ หนูก็เลยแบบทักไปคุย
ค่ะ
ก็ตกลงสรุปสั่งซื้ออะไรเงี้ยค่ะ แล้วอีกวันหนึ่งวันรุ่งขึ้น เขาก็ส่งใบเสร็จมาเขาแบบส่งของแล้วนะวันสองวันรู้สึกว่า เอ๊ะโทรไปที่ขนส่งอะค่ะ
ค่ะ
โทรไปที่ขนส่งว่าพี่คะของหนูอยู่ไหนคะพอดีแบบยังไม่ได้รับของเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
พี่เขาก็เช็คให้แล้วก็บอกว่าน้องคะจะบอกว่าคนเนี้ยคนที่มาส่งคนเนี้ยค่ะเขาคาดว่าเขาน่าจะเป็นคนโกงนะคะ แล้วฮายเนี่ยจับของอะค่ะไอถุงพัสดุอะค่ะ
ค่ะ
มันไม่ได้แบบมีลักษณะแบบแข็งๆเลยจับไปแล้วมันยวบยาบอะไรเงี้ย
อา
ซึ่งในใจอะก็ไม่ได้คิดหรอกว่าเป็นอะไร แต่คิดว่าไม่ใช่กระเป๋าแน่ๆ
ค่ะ อือฮึ
ก็เลยอ่ะตั้งกล้องตั้งวิดีโอถ่าย พอเปิดออกมาเป็นทิชชู่ค่ะ ทิชชู่2 แพ็คคือสั่งกระเป๋าแต่ว่าได้ทิชชู่ แล้วมันก็เหวอๆอะหนูมีคลิปด้วยนะคะ
ค่ะอือฮึ
แบบเพราะว่าหนูตั้งกล้องไว้ไง เพราะว่าในใจคิดว่าไม่ใช่กระเป๋าแน่ๆ
ค่ะ
ก็ถ่ายรูปแล้วก็เตรียมไปแจ้งความเลยค่ะ
อือฮึ
เรื่องราคาต้องบอกว่าไม่สูงค่ะเงินไม่เยอะมาก
ค่ะ
แต่ก็ต้องบอกก่อนว่าเงินค่าเงินของแต่ละคนมันก็ไม่เท่ากัน แจ้งความคดีฉ้อโกงค่ะ
ค่ะ
ก็ไปกัน 3-4 คน แต่คุณตำรวจบอกว่าเคสแบบเนี้ยมันต้องแบบเป็น by case ไปอะค่ะ เขาบอกเบื้องต้นว่า คือมันจะมีบัญชีพร้อมเพย์ใช่ไหมคะ มันก็จะมีชื่อที่เราโอนไปอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เขาก็จะแบบไปตามชื่อคนนั้นนะคะ
อืม
มาสืบสวนก่อนขั้นแรก แล้วเขาก็บอกว่าในกรณีอย่างเงี้ยก็จะยาก
ค่ะ
คือแบบส่วนใหญ่ก็จะจับตัวโจรไม่ได้ เพราะว่าโจรอ่ะส่วนใหญ่จะไม่ได้ใช้ชื่อของตัวเองอะค่ะ ก็แอบหวังค่ะ ก็แบบยังไงก็แบบยังเชื่อใจคุณตำรวจว่าแบบจะช่วยตามเรื่องให้
อืม อืมๆ ขอบคุณมากเลยนะคะน้องฮาย
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ